ดีสำบายดีหมดสุผู้สุคนมื้อนี้สาวจันทร์สิมาตำรวมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็อยากกินตำส้มพี่น้องเอ้ย เครื่องตำสาวจันทร์ก็สิมีตีนไก่มีหน่อไม้มีมักแตงแล้วก็มีผักบงที่สาวจันทร์ลวกไว้เนาะ นี่คือสมกเผ็ดที่สาวจันทร์ใส่เนาะจันทร์สิเอาเผ็ดหน่อยหนึงเด้อ ใส่เผ็ดสาวจันทร์ก็สิมาใส่กะปิ ไปหน่อยหนึง ผงนัวหน่อยหนึง ตำส้มนี้เอา นัวหน่อยหนึงเนาะพี่น้องจังสิเข้ารสชาติน้ำตาลไปหน่อยหนึง จากนั้นสาวจันทร์ก็สิมาตำเนาะ หลังจากสตำสาวจันทร์ตำไปที่เรียบร้อยแล้วสาวจันทร์ก็สิใส่มะเขือ มะเล่นเนาะ มะเล่นไปมากนึงก็พอละ ใส่มะนาว มะนาวนะใส่ทั้งกาบเลยเด้อจะค่อยหอมเด้อ แล้วก็คนเข้ากันเนาะ ก็จะกินแต่ส้มพี่น้องเอ้ยฝนตกละสองสามมื้อนี่พี่น้องเอ้ย จากนั้นสาวจันทร์ก็สิใส่ปลาแดกตัวเก่านี้ ปลาแดกแม่บุญล้ำเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะ ใส่ไปประมาณ เกือบสองจงพี่น้องเพราะมันเครื่องหลายเลย หมูสิขึ้น จากสาวจันทร์ซีมเรียบร้อยแล้วแซ่บแล้วพี่น้อง จากนั้นสาวจันทร์ก็สิมาใส่อันนี้กันเด้อใส่เส้นแก้วเด้อพี่น้องเด้อ สาวจันทร์ที่ใส่ไปเส้นแก้วมันบ่ได้ใส่นะ ตามเส้นแก้วไปก็หน่อยหนึง ก็แซ่บบ่พี่น้องจากนั้นสาวจันทร์ก็ใส่ผักบุ้ง หลายมีแต่ผักเด้อพี่น้องเด้อ พอดีเต็มครกเลยพี่น้องเลย จากนั้นก็สิมายวกยวกกัน เด้อพี่น้องสาวจันทร์ตำไปที่เรียบร้อยแล้วแต่น่าแซ่บบ่ มาเด้อ เอฟ ซี ทางไกลทางไกลมากินกับสาวจันทร์เด้ออันนี้ก็คือน้ำซุป น้ำซุปเฝอเนาะ มามาหมดสุขุสุคนเด้อมากินน้ำกันเป็นอยู่ล่ะ
ไปก่อนนี่
มามา เอฟ ซี มาสู้สุคนมากินน้ำสาวจันทร์เด้อ ตำส้มมามา สามสี่โมงแล้วพี่น้องเลย คือยากกินตำส้มหมูยากเข้าไปเลย
นะสวัสดีพี่น้องมาเด้อกินนำกันเด้อ
ไม่ลงคลิปหลายมือแล้ว สามสี่มือเนี่ย
ตามสนอกของมัน
ตำมั่ว นี่น้ำซุปเนี่ย
อืม
ใส่แต่ผักอยู่หน่อย
เผ็ด
กินเรื่องแซ่บ ช่วงวะช่วงวะ มาเด้อ เอฟ ซี ทางไกลทางไกลเด้อ
ผู้จาง
เป็น
อืม
เขาท่าเขาย่างเมื่อปะ เย็บผ้าย่างมาปะนะเฮ็ดเนาะ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อ เอฟ ซี ทางไกลทางไกล ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อ เอฟ ซี มาสุขุสุคน
นี่ฮอตซีนแห้งเนาะ
ที่แน่ก็จะจันเฮ็ดเอง
อร่อย
เบอร์ใส่ต้น แซ่บๆพี่น้องเลย เข้าจักแนวยากจะเส้นอย่างกิน ต้มหน่อไม้ป่าไว้ เส้นอย่างกินหมดเลย อาจารย์จะเข้าไปใกล้ตลาดมีใกล้อาจารย์จะนึ่งไก่ให้มันแรงนะ ชอบมันใกล้ก่อน นึ่งเป็นตัวเลยนะ บอกตัวใหญ่ตัวนึงซ้ำหก หกเจ็ดขีดนี่ก็ได้เนาะ นี่แหละก็ไม่ใช่
ให้ดูขาย แบบที่เนาะเผ็ด
อาจารย์เส้นแก้ว
อ่าเผ็ด
บัง แซ่บๆนำกันเด้อ เฮ็ดอะไรจนว่าบ่ได้พี่น้องเอ้ย อนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
แตกเนาะ
กระดูกไก่ติดเขี้ยว
ว่าว่าน้องเนี่ย
ต้มจืดๆ
นึ่งแล้วเขา
มาไหม ไก่มา ฝนกระตกมือหรือมือน้องเอ้ย ที่ถ่ายคลิปมาไหนก็บ่ได้ถ่าย มันเซลใส่สังกะสี งานเว้าไปพี่น้องก็บ่ได้ยิน มีแต่มือนี่แหละมีแต่มืดมื้อนี้ก็ตกแต่เช้าพุ่นหากระเช้า จันใส่มาเป็นแห้งไปนำ จึงแซ่บ บ่ดำมันเผ็ด
เออจะลองวันพี่น้อง เผ็ดหลาย
จึงแซ่บ ประมาณเศร้าหน่วยเราจะใจ อาจารย์เห็นมันใส่ห้าสิบหน่วยร้อยหน่วยโอ้ อาจารย์ก็มักเป็ดแต่อาจารย์ก็กินบ่ไหว
เป็นแห้ง
เป็นร้อน ก็มันอยู่ คำนี้ส่งท้ายพี่น้องอ่ะ สำลักกินน้ำแล้ว เผ็ด เหือจนแตก เลือกกินแต่มักแตงเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เส้นแก้วก็แซ่บแซ่บ แล้วจันจะเข้าเบิ่งใกล้ตลาดถ้ามีมื้อแลงจันจะนึ่งไก่ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ฝากท่าเบิ่งติดตามมึงแน่ ไปซอกเบิ่งใกล้กับพี่น้องเลยเนี่ย คันนี้ก็สินึ่งบ่มีให้บ่ดำมันคั่วหน่อไม้นี่เลยมื้อเลย บอน เอฟ ซี เด้อ
แซ่บเนาะ
อืม เผ็ดไปก่อนก่อน เอาสำหรับคลิปนี้จะลาไปแล้วพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจันทร์พากินพาเที่ยวเลยพี่น้องเด้อฝาก ติดตามมึงตอนต่อไปบาย
บาย